สวัสดีนะครับ สวัสดีเช้าวันนี้วันที่ 13 แล้วนะครับ เป็น วันที่ ควันออกจากปากเลยนะครับ อากาศเย็นที่สุดในรอบ ของปี 64 นี้มั้งนะครับ วันนี้ที่อุบลนะครับ อยู่ที่ 11 องศาได้นะครับ ถือว่า เย็นมากนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขากี่องศานะ น้องหมาก็ ตอนคืนก็ หาเสื้อหรือหาเศษผ้าหนาๆนะครับ วางไว้หน่อยก็ได้นะครับ เพราะพวกนี้เขาก็เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับ ก็คือเขาจะรู้สึก หนาวเหมือนกันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวดูให้ดูก่อนวันนี้กี่องศา เมื่อเช้าดู โอ้ย 10 องศานะครับ 10 องศาเซลเซียส โอ้วันนี้ 10 องศาครับ เช้านี้ 10 องศา ถือว่า เป็นวันที่อากาศเย็นที่สุดนะครับ ในเริ่มของฤดูหนาวของฤดูกาลเนี้ย แต่ว่าสุนัขพวกนี้เขามีขนนะครับ เขา จะเหมือนใส่เสื้อกันหนาวอยู่ตลอดเวลา แต่ก็หนาวได้เหมือนกันนะครับ เฮ้ย เอาไหม หายหรือยัง อากาศเย็นมากนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันทั้งคนและสุนัขนะครับ เพราะว่าสัตว์ก็ป่วยได้ คนก็ป่วยได้นะครับ อากาศ หนาวๆอย่างเงี้ยครับ อาจจะเป็นหวัดได้ โอเค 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 ขนยังไม่ขึ้นเลย ไหนขึ้นหรือยัง โอ้ จะขึ้นแล้วนะครับ ขน จะขึ้นแล้ว ตอนนี้มีอยู่ 3 ตัวนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเลี้ยงอยู่ที่กันทรลักษ์ ประมาณ อีก 4 ตัว ไป เช้าๆอากาศเย็นสบายครับ รับ เช้าวันใหม่ก่อนครับ